อันนี้เป็นโซนสองเราจะทำเป็นห้องพิเศษขึ้นมา
ครับ
จะมีการประดับประดา
ครับ
อันนี้บริจาคทุนทรัพย์โดยคุณหมอเฉกธนสิริกับแพทย์หญิงวิริศให้ทุน
ให้ทุนมาทำห้องนี้
อ่าให้ทุน
แต่ละห้องนี้หมดเป็นหลักสิบล้านนะครับ ในการจัดทำนะครับ
ใช่ ใช่ใช่เนี่ยเข้ามาอันนี้เป็นประตูคนออกต้องออกประตูนี้เทวดาจะอวยพร
ครับ ครับ
อันนู้นประตูเข้า
อ๋อ
เทวดาจะต้อนรับ
ฝั่งนู้นเป็นประตูเข้า ฝั่งนี้เป็นประตูออก
อันนั้นอันนั้นหันหน้าออกต้อนรับ
ครับ
อันนี้จะส่ง
ครับผม
นี่ห้องนี้เป็นห้องโถง
ครับ
นี่เราก็จะประดิษฐ์พระต่างๆปกโพพระต่าง
นี่นะครับ อลังการ สุดอลังการห้อง
อันนี้พระสามพิมพ์ใหญ่
ครับผม
อันนั้นปู่ฤาษีหลวงพ่อโต
วันนี้นี่มาดูหลวงพ่อโตแผ่นเท่ากระดาษหนังสือพิมพ์
สมเด็จสมเด็จ
สมเด็จเท่ากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ แต่ก่อนนู้นเราว่า เอ สาม ใหญ่แล้ว อันนี้ใครถวายมาครับ หรือมาจาก
อันนี้คุณโยมที่เชียงใหม่เนี่ยนักจัดสวน
ครับผม
อาจารย์อำนวยอินทจักร
ครับผม
เป็นคนมอบให้พิพิธภัณฑ์
ครับผม นี่นะครับค่ะ
แขวนไม่ได้นะ
ได้ครับ
แขวนไม่ได้
<laughs> หนักมากครับ
นี่นะครับ
เรียกว่าพิมพ์
อันนี้ยิงไม่เข้าแน่นอน
เป็นใหญ่
ครับผมแผ่นใหญ่
อันนี้ อันนี้น่าจะ เอ สอง ครับ
นี่ เอ สาม
เอสองเอสาม
อันนี้ฤาษีสามตา
ครับ นี่เป็นฤาษีสามตา
อืม
นี่นะครับ ไม่เห็นก็ได้พบเห็นเสียนะครับ
อืมอืม
ปกติเราจะเห็นเข้าขนาด เอ สี่
อืมอันนี้ใหญ่
อันนี้เอ สาม
ใหญ่ใหญ่
เอสอง เอ สาม ใหญ่มาก
ครับผม
อืมทางนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รุ่นกาบยายักษ์ห้วยมณฑล
ครับผม
มอบโดยดรยงศักดิ์เจ้าของหมอสยาม
ครับผม
อันนั้นภาพหมอหมอเฉกธนสิริกับแพทย์หญิงวิริศ
ครับ
อันนี้ฤาษีสามหมอ
ครับ
ชีวกโกมลพังโกมลพิชัย
อ่า
ปิดด้วยพระปกโพยอดขุนพลสมกอ
ครับ
สมเด็จอันนี้สมาคมอาจารย์บิ๊กอาจารย์โชค
ครับผม
เป็นนำมาคณะของอาจารย์โชค
เอามาถวายไว้ที่นี่
เอามาถวายให้เป็นประธานอยู่
นี่พระสมเด็จสมเด็จโต
อันนี้หลวงพ่อเงินนั่งเรือ
หลวงพ่อเงินนั่งเรือ
หวังวัดบางคลานท่านไม่อยู่แล้วบางคลานท่านเดือดร้อน
ครับ
เขาวุ่นวายท่านเลยหนีมาอยู่กันมา
ครับผม
มาอยู่ที่นี่แล้ว
ท่านมาอยู่ที่นี่
ครับ
ไอ้นั้นพระแก่ด้วยไม้ฮิโนกิ
มาฮิโนกิ
ไม่หอม
ครับ
ไม้หอมครับ
เนี่ยองค์ละห้าแสนนะแพง
สององค์นี้ล้าน หนึ่งล้านบาท
อันนั้นพัดหลวงปู่โตงาช้างหลวงปู่โตองค์กลางเป็นพระเทิด
ครับผม
อันนั้นก็พระเทิดไอ้อันนี้เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นั่นอยู่เลยพระรอดลำพูนองค์ใหญ่เนี่ยเนี่ยลำพูนไม่ขายบุกไว้หันหรอก
ครับ คนลำพูนไม่เคยเห็น ต้องมาที่เชียงราย
อันนี้สมัยตาเอามาเกวียนนั่งเกวียนมา
เอาใส่เกวียนมา ตอนนั้นยังไม่มีรถนะครับ
อันนี้เป็นพระพม่าพระหยกขาว
ครับ
อันนั้นก็ปิดด้วยนางพญายอดขุนพล
นี่นะครับเป็นห้อง ส่วนจัดแสดงที่สอง
อืม
นี่ครับ
อันนี้เป็นทนาน ตวงข้าวเปลือกสมัยเก่า เขาเรียกทนาน
ถังหนึ่ง
สานด้วยหวาย
ครับผม
อันนี้พุ่มเพชร พุ่มพลอยเนี่ยเจ้าของเหมืองหินจังหวัดสตูลคุณโยมลำพุนกับคุณโยมนิตยากองศาสนศาสตร์เจ้าของเหมืองหินสตูล
ครับ
ไปสั่งทำสี่พุ่มสี่พัดนี่หกแสน
พุ่มเนี่ยนะครับ
อ่า
โอ้
ประดับด้วยสวาโลกี้นะ
อ่า
อันนี้เป็นเพชรกับ ไพริน
ครับ นี่พระอาจารย์ขวามือขวามือครับพระอาจารย์
อ่า
ขวานี้ยังไม่ได้บอกครับ
ตรงไหน
นี่
อ๋อฝั่งนี้อ่ะ
ครับ
อันนี้เป็นพระแกะหินทรายแต่ไม่เก่าเท่าไหร่เอามา
ครับ
อันนี้เป็นพระโบราณพระทรงเครื่องโบราณ
พระทรงเครื่องโบราณเนื้อไม้
เนื้อเนื้อโลหะ
เนื้อโลหะ ครับ
อันนั้นปกโพกับพันโพนั้นสมเด็จ
ครับ นี่นะครับ
อันนี้พระเทิด
ครับผม อันนี้เนื้ออะไรครับอาจารย์
เนื้อดินเผา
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 มีหลายที่ที่เก็บได้สมบูรณ์นะครับ
อ่า
ที่นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์ที่สุด
ตรงนี้ก็จะเป็นไห
ครับ
เก่า
ในยุคต่างๆนะครับ
อันนั้นก็จะเป็นหม้ออันนี้หม้อบรรจุของอะไรนะไม่กล้าหรือ
ครับ
มีธรรมจักรอยู่หน้ามีเทวดาอยู่บนแล้วมีไหมีหม้อ
ครับ ครับ
พวกเตาหิน
ครับ มีเต่าหินมี
อ่าใช่
อันนี้เป็นอะไรที่ใส่เหล้าปะครับ
อันนี้เป็นหงส์
ครับ
เป็นพญาหงส์เป็นเครื่องประดับของคนมีตังคนโบราณเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นปกโพเป็นนโลหะ และดิน กำแพงคืบ ข้างบนก็จะมีพระรอด
อาจารย์ พระรอดแผงใหญ่ๆนี่มาจากไหนครับ ที่ที่
อันอัน
ใหญ่ๆที่เป็นแผง
อันนี้เป็นของโบราณแล้วเขาเขาชาวบ้านเขาเก็บไว้ต่างหาก
ๆมาจากชาวบ้านที่
แล้วเขาเอามาบริจาค
มาบริจาค
หลวงพ่อก็เลยขึ้นบนหมดเลย
ครับผม นี่นะครับ ใครไม่เห็นก็ได้เห็นเถอะนะครับ เราไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษในการถ่ายทำไหสามหู
อันนี้เป็นไหสามหู ไม่มอบพระเขาเอามาให้
ครับ ครับผม
อันนี้อันนี้พระพระพุทธรูปพระบูชาในยุควังหน้า
ครับ
มอบโดยอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยคุณวิโรจน์
นี่นะครับ
เอามามอบก็คือ
พระสายวังตกอยู่
อ่า
มีอยู่ในความครอบครองของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไม่น้อยนะครับ
อืม เนี่ยเยอะ
ท่านก็มาถวายไว้
นี่ก็ด้านหลังก็เป็นสมเด็จพิมพ์ดีๆ
ครับ
ก็ไม่รู้มันคิดได้ไงเนาะตอนออกแบบเอานุ่นใส่นี่เอานี่ใส่นี่
ครับ <laughs> เก่งเก่งครับคนโบราณนี่เก่งมาก
นี่นะครับ
อืม
พระอาจารย์ครับเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปขึ้นไปชั้นหนึ่ง
อ่า เออเออ
พระอาจารย์ในนี้มีพระทั้งหมดกี่องค์ครับ
นับไม่ได้แต่หลวงพ่อสรุปได้มีองค์ใหญ่กับองค์เล็ก
มีสององค์ มีองค์ใหญ่กับองค์เล็ก
ใหญ่องค์เล็ก
มีสองเนื้อคือเนื้อโลหะกับเนื้อดินเผา
นับ นับองค์ไม่ถ้วน
ครับผม
เนื้อไม้ก็มี
เนื้อมาก็มีนะครับ
ครับ
ไม้ก็มี
นับไม่ได้
ถ้าเขาให้หลวงพ่อนับก็บอกว่ามีสององค์
ครับ
องค์ใหญ่องค์เล็ก
นี่นะครับภายภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ พระอาจารย์ได้ออกแบบทุกส่วน
เนี่ยทุกส่วนนักสัตว์ก็มีนะเนี่ย
ให้เป็นมงคลทุกให้เป็นมงคลกับคนที่มาเดิน
โคมไฟนี่ก็ไปจ้างช่างที่งัวลายเชียงใหม่ ทำด้วยโลหะเป็นเนื้อเงิน
ไปไปช่างวัวลายดุลมา
อ่า
โอ้โห
ตัวหนึ่งถ้ายังไม่ได้ปิดทองประดับกระจกนะตัวสองพันแปด
ตัวหนึ่งสองพันแปดถ้าอย่างเป็นทองประดับกระจก
อันนี้
นี่เป็นคนไปเป็นผู้ไปสั่งเองถึงรู้ราคา
อันนี้เป็นนางฟ้าเมฆศิลปะจีน
ครับ
นางฟ้าเหาะอยู่บนเมฆแล้วถือตะเกียง
ครับ
ส่อง
นี่นะครับ มีความหมายทุกชิ้นงาน
นางฟ้าเมฆอันหลังนั้นเป็นเป็นพระผงเอ่อทำทำทำด้วยเกสรดอกไม้
ครับ ครับ
เบา
ข้างหลังอะนะ ที่เห็นนะหลังนางฟ้าเนี่ยนะครับ
เออนั่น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 
นี่นะครับ
เป็นเนื้ออันเนื้อเคลือบเคลือบก็มี
ที่เห็น ครับผม
เอ่อ
นี่ครับที่ที่เห็นอยู่นี่นะครับ
มีคนจีนคนจีนมาชอบขอเช่าหลวงพ่อบอก เอาให้คุณไปหมดเดี๋ยวฉันก็ไม่เหลืออะไร ไม่มีเหลืออะไรเขาก็ไปให้คนอื่นเช่าไป
นี่นะครับ ก่อนที่จะขึ้นคลิปไปไปนะครับ พระอาจารย์ให้พรญาติโยมนิดหนึ่งครับ
อ่าโซนนี้เป็นห้องสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์โซนสอง
ครับ
เป็นห้องโถงใหญ่นะ
ครับ
ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อนำมาประดิษฐานไว้เนี่ย
ครับ
แล้วก็ ท่านทั้งหลายที่ได้ชมเนี่ยขอให้เป็น อาหารทางตาและเจริญใจ เป็นสิริมงคลงวดนี้ท่านยังไม่ได้มาดูตัวจริง ในโอกาสต่อไปถ้าท่านหามาไม่ใกล้ไม่ไกลระหว่างดอยสะเก็ดถึงวัดหลวงพ่อในถนนสี่เลน
สี่เลน จากดอยสะเก็ดเชียงใหม่มาถึงนี่เจ็ดสิบกว่าโลนะครับ
เจ็ดสิบกว่าโล เลยพุน้ำร้อนมาสิบกว่าโล
ครับผม
แวะซ้ายมือที่นี่มีวังมัจฉาด้วยบ่อปลาใหญ่
บ่อปลาใหญ่
สี่สิบชนิด
ครับ กราบนมัส
ได้มาชมพิพิธภัณฑ์ได้
ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพร
เดี๋ยว พระอาจารย์ครับ
นะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นนี้ตั้งแต่มีเรื่องราวข้างในหรือมีข้างใน
เนี่ยเข้าไปนี่ก็สัมภาษณ์ได้เลย
แบบนี้ไหม